สวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาพาเด็กๆวาดกระต่ายหูยาวกันนะครับ เริ่มต้นวาดกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็มาเริ่มในส่วนของ รูปหัวกระต่ายนะครับ เป็น วงกลมเบี้ยวๆนะครับ เบี้ยวหัวกระต่าย ลมเบี้ยวๆหัวกระต่าย จะไม่เหมือนรูปช้างครับ รูปช้างที่เราวาดไปนั้นเขาจะเป็นกลมแป้นๆเราเป็นกลมเบี้ยวๆประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ไม่งามก็ระบายจะได้ กลมเบี้ยวๆเป็นหัวกระต่ายแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จุดเด่นของกระต่ายก็คือใบหูที่ยาวนะครับ ใบหูของกระต่ายจะอยู่ด้านบนนะครับ จะไม่เหมือนช้าง ช้างนี่จะใบหูจะอยู่ด้านข้าง ใบหูกระต่ายจะอยู่ด้านบนแล้วก็ยาวนะครับ เป็นใบหูที่ยาว ใบหูที่ยาวของกระต่าย ชิด ข้างขวาครับ ชื่อ และชื่อ <laughs> ครู วาดไปเลยนะครับ มาถึงร่องหูครับ ร่องหูชั้นใน ด้านซ้ายด้วย ชึบ ไม่เท่ากันไม่เป็นไร ก็จะได้ใบหูกระต่ายแล้ว เรามาเล็งตรงร่องกลางของกระต่ายนะครับ ลูกนี่คือร่องกลางนะครับ เล็งตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ร่องเขาจะอยู่ตรงนี้ เรามาเล็งตรงกลางไว้นะครับ เล็งตรงนี้เป็นจมูก คือถ้าไม่เล็งด้วยการผ่าไว้ก่อนนะครับ จมูกเขาอาจจะเบี้ยวซ้าย เบี้ยวขวานะครับ ดังนั้นเราก็เล็งไว้ก่อนให้กลางๆครับ แล้วก็มาวาดวงรีใส่เข้าไป แล้วก็ระบายดำลงไปเลย นะครับ ต่อมา ทำปากก่อน เป็นส่วนโค้ง สองโค้ง เป็นกระต่ายนะครับ แล้วก็ใส่ตาให้ด้วยดีกว่า ใส่ตา อยากให้กระต่ายน่ารักใส่ขนตาด้วยดีกว่า ใครบอกผมเป็นกระต่ายตัวผู้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเนี่ย <laughs> นะครับกระต่ายมีขนตา กระต่ายมีหนวดด้วยนะครับกระต่ายมีหนวดไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียมีหนวดกันทั้งนั้น ไม่เหมือนคนนะลูกคนนี่ผู้ชายเท่านั้นที่มีหนวด แต่โลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ <laughs> มีฟันด้วยครับฟันที่เอาไว้แทะนะครับ กระต่ายเป็นสัตว์จำพวกสัตว์ตระกูลแทะนะครับจะมีฟันที่ยาว ฟันหน้าคู่นี้เขาเรียกว่าฟันแทะนะครับ ซึ่งสัตว์ในตระกูลพวกโรเดนพวกสัตว์แทะนะครับ จะมีกัน ทุกชนิดเลย นะนี่ก็ได้หัวกระต่ายมาละ ต่อไปต่อลงมาลำตัว ลำตัวเอาไงดี ลำตัวเป็นโค้งๆแล้วกันนะครับกระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายแบบประมาณว่าผอมสักหน่อย กระต่ายอ้วนก็จะทำตัวอ้วนๆใช่ไหมอันนี้ครูจะวาดกระต่ายผอมเพราะครูชอบเพราะครูเป็นคนผอม เดี๋ยวมันหลุดไป ครูก็จะทำตัว ครูจะเล็งลงมาตรงนี้ แค่นี้ก็พอนะครับ อย่าลากไปจนสุดนะลูกเดี๋ยว จะขาดใจตายเสียก่อน ให้มันมาจดกันพอดี นะครับ ได้แล้ว ก็ใส่เท้าให้กระต่าย ตรงๆลงมาก่อนตรงๆลงมาก่อน กระต่ายมีกี่นิ้วลูก <laughs> ครูวาด3 นิ้วแล้วกันนะครับให้มันจะได้ไม่ใหญ่เกินไป นี่ กระต่าย3 นิ้ว ใส่หางด้วย หางกระต่ายเป็นปุยปุย วาดเหมือน ไอ้นี่แหละครับวาดเหมือนเท้า ใส่มือ ใส่มือให้กระต่าย กระต่ายของคุณมีสร้อยเหมือนโดเรมอนดีไหม ดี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 เป็นกระพวน ดูคอมันโล่งไป ใส่กระพวนโดเรมอนเลย